สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 11 พฤศจิกายน
ชอบดูเปิดแอร์ขึ้นมาดูชอบที่รอคอยแนวรับแนวป่าต้องจำไว้อย่าให้หลงทาง
2568 นะครับ ดูสัญญาณ set ในช่วง เช้าสายๆนะครับ 11 นาฬิกานะครับ
เปิดแอร์ขึ้นมาดูชอบที่รอคอยแนวรับแนวป่าต้องจำไว้อย่าให้หลงทาง
วันนี้ set ติดลบอยู่ 0.49 จุดนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,305.77 จุดนะครับ เป็นสีแดงนะครับ ส่วนตลาด MAI ก็บวกอยู่เล็กน้อย 0.27 จุดนะครับ อยู่ที่ 225.83 จุดสีเขียวนะครับ ตัวอื่นก็เขียวแดงสลับกันไปนะครับ แล้วก็ ราคาทองคำก็ยังบวกขึ้นมาเยอะเลยนะครับ มาอยู่ที่ 4,146 ปอนด์ต่อดอลลาร์นะครับ ส่วนน้ำมันก็ย่อลงมาเล็กน้อยนะครับ เดิมทีอยู่ที่ถ้า WTI ก็อยู่ที่ 60 ตอนนี้ก็ลบลงไปที่ 59 นะครับ ส่วนค่าเงินก็ ยังคง sideway up ออกด้านข้างนะครับ ทีนี้เราจะไปเก็งกำไรกันจาก หุ้นตัวใดที่มี นักลงทุน เข้ามาใน Most Active Volume 5 อันดับแรกนะครับ ตัวแรกนั้นเป็นข่าวดีเพราะว่า มีการประกาศ คือ ผลการดำเนินงาน F45 ของบ้านปูนะครับ ก็บ้านปูก็บวกทำกำไรขึ้นมา แล้วก็ มี BPP ก็บวกทำกำไรขึ้นมา ราคาก็เลยบวกขึ้นมา โดยนะครับ บ้านปูเช้านี้ล่ะครับ ราคาบวกขึ้นไป 0.04 สตางค์นะครับ ราคามาอยู่ที่ 4.94 สตางค์นะครับโดยนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาบ้านปูก็บวกไป 3% 1 เดือนที่ผ่านมาบ้านปูก็บวกไป 11% นะครับ แต่ว่า1 วีคที่ผ่านมายังคงลบอยู่ 0.40% นะครับ ก็ ไม่มี PE แต่ว่ามี yield อยู่ที่ 6.12% นะครับ มีกำไรสุทธิติดลบอยู่ 0.14 สตางค์ต่อหุ้น แต่ว่า มีการปันผล 0.12 สตางค์นะครับ ตัวนี้ก็ประกาศนะครับ แล้วก็เป็นจังหวะขาขึ้นนะครับสำหรับบ้านปูหลังจากที่ย่อลงมานานนะครับ ไปดูนะครับ กราฟก็ราคาก็กำลังดีกลับขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ หลังจากที่มีข่าวจะ ควบรวมกันกับ BPP นะครับ BPP ก็ บวกขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาจะเป็นอย่างไรนะครับ หลังจากที่บวกกันแล้วก็น่าจะ เป็นจังหวะที่ราคา จะอยู่ไม่เกิน 5 บาท ที่คาดคะเนกันเอาไว้นะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ 4.94 บาทนะครับ ราคา ดูเหมือนว่าจะเป็นแท่งเทียนสีแดงนะครับ แล้วก็ มี volume เข้าเยอะเลยนะครับเพราะว่ามีนักเก็งกำไรเข้ามานะครับ โดยมี volume เข้ามามากที่สุดนะครับ ใน 5 อันดับแรกในเช้านี้อยู่ที่ 92.62 million นะครับ แล้วก็มี MACD Sideway ออกด้านข้างยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น Zero นะครับ ส่วน RSI ก็ Sideway up ขึ้นมานะครับ RSI อยู่ที่ 61.77 มิลจุดนะครับ 61.7 จุดนะครับ ราคาก็ยังคง sideway up ขึ้นมา แล้วก็ดูเหมือนว่าราคาก็จะค่อย sideway กลับขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็มีโอกาสทำกำไร แต่ว่าถ้าเกิดราคาเกิน 5 บาทก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับท่านนักลงทุนครับ เพราะนั้น ในระหว่าง 4 บาทนี่ถือว่าเก็งกำไรได้ แล้วก็ทำกำไรกันต่อไป นี่คือ BANPU นะครับ มาที่ตัวที่ 2 ยังคงเป็น TTB TTB วันนี้นะครับไม่บวกไม่ลบ แต่ว่าราคาก็อยู่ที่ 1.83 นะครับ ราคาก็บวกขึ้นมา 0.01 สตางค์แล้วก็ลงไปนะครับ โดยนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมานะครับเขาก็ลบไป 6%นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไปอีก 1%นะครับ แล้วก็1 week ที่ผ่านมาก็อยู่ที่0จุดลบอยู่ 0.54%นะครับ PE อยู่ที่ 8.45 เท่านะครับ แล้วก็มี yield ที่ 7.32 สตางค์นะครับ 7.32% นะครับขออภัยนะครับมี yield เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วน EPS ก็ มีบวกอยู่ 0.10 สตางค์ต่อหุ้นอันนี้คือกำไรสุทธิ ส่วนตัวการปันผลอยู่ที่ 0.07 สตางค์นะครับ ราคาก็ยังคง sideway นะครับ ค่อยๆรักษาการหมายความว่า ราคาไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ แต่ราคายังคง ค่อยๆรักษาการคือ sideway ออกด้านข้าง แต่ว่ามี parabolic SAR มารองรับ ราคายืนต่ำกว่าเส้น200วันนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่า ราคา sideway ด้านข้าง volume มาเป็นอันดับ 2 ที่ 77.36 million ถือว่าน้อยมาก ๆ เลยนะครับ ผิดปกตินะครับ เพราะว่า TTB นี้ ถ้ามี volume นี่ก็ประมาณสัก100 200 กว่าโดยตลอดนะครับ MACD Sideway ด้านข้าง RSI Sideway up ขึ้นมานะครับ ก็ยืนยันขาขึ้นนะครับ อยู่ที่ 42.92 จุดนะครับ ก็คือยังไม่พ้น เส้น 50 เพราะนั้นราคายังคง sideway ออกด้านข้างต่อไปนะครับ สำหรับ TTB นะครับ ตัวนี้ถามว่า ถือเก็งกำไรต่อไปได้หรือเปล่าก็ถือได้แล้วก็อดทนต่อไปให้ราคาพุ่งขึ้นไปได้ แต่ว่าในช่วงจังหวะนี้ราคาจะ sideway ถึง sideway ออกด้านข้างยังไม่ทำกำไรนะครับ ถัดมาตัวที่ 3 นะครับ นั่นก็คือ SMC SMO นะครับ SMO หรือสมอทองนะครับ สมอทองกรุ๊ปนะครับ สมอทองกรุ๊ปมาเป็นวันที่ 4 นะครับ วันที่ 4 ของการ IPO เปิดเป็นวันที่ 4 วันนี้ก็บวกขึ้นมานะครับ ราคาบวกมาอยู่ที่ 0.24 สตางค์นะครับ ราคามาอยู่ที่ 4.34 บาทนะครับ โดย 3 เดือน 1 3 เดือน 1 เดือน 1 วีคที่ผ่านมาก็บวกมา 5.85% นะครับ ก็คือตั้งแต่มี IPO มาก็บวกมา 5% นะครับ แล้วก็ PE อยู่ที่ 5.80 เท่านะครับ มี yield บวกอยู่ 0.75 สตางค์นะครับ ไปดูกราฟที่เพิ่งเปิดขึ้นมานะครับ ราคาก็ยังคง sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็ยังคงมีโอกาสพุ่งขึ้นต่อไปนะครับ ถ้าเกิดท่านจะเก็งกำไรนะครับ ตอนนี้เครื่องมือยังไม่ระบุนะครับว่ามีเท่าไหร่อะไรยังไง แต่ว่าแน่นอนตัวนี้เก็งกำไรได้ต่อไปนะครับ ถัดมาตัวที่ 4 นะครับ ก็คือ True นะครับ True วันนี้บวกขึ้นมา 0.10 สตางค์นะครับ ยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ เป็นข่าวดีนะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะเขาเรียกอะไรนะครับ ปันผลนะครับ หลังจากที่บวกกันกับ DTAC มาเป็นปีแรกนะครับ ตั้งแต่ 3-4 ปีที่ผ่านมา True ไม่เคยปันผล แต่ว่าหลังจากที่ควบรวมกับ DTAC ก็เลยมีการปันผลนะครับ โดยนะครับราคามาอยู่ที่ 11.90 บาทนะครับ โดยเสียบ 3 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 10% 1 เดือนก็บวกไป 7% 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็บวกไป 6% นะครับ แล้วก็มี EPS หรือกำไรสุทธินะครับอยู่ที่ 0.15 สตางค์ แล้วก็มีการปันผลที่ 0.10 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ไปดูจังหวะกราฟของ True ก็คือเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมานะครับ ราคายืนเหนือนะครับ เป็นแท่งเทียนสีเขียวนะครับ แล้วก็ราคามีโอกาส sideway ขึ้นไปต่ออีกเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่จะครบการ XD นะครับ จะเจอวัน XD ตรงนี้นะครับ ถ้าเจอ XD ตรงนี้ก็โอกาสราคาจะย่อลงมานะครับ เพราะนั้นเร็วนี้ก็ท่านก็รอขายหรือว่า stop loss หรือทำกำไรนะครับ หลังจากที่ทำกำไรเสร็จราคาจะย่อลงมา ท่านก็รอราคาช้อนที่ต่ำสุดแล้วก็เก็งกำไรทนถือให้ไปที่ทำกำไรสูงสุดที่ราคา 12.21 บาทนะครับสำหรับถูจะเป็นเช่นนั้นนะครับ ก็ตอนนี้ก็รอเวลาที่จะขายของ XD แค่นั้นเองนะครับแต่ในระหว่างนี้ยังคงทำกำไร ก็พิจารณาดูนะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ RSI ชน Overbought นะครับ ราคาจะค่อยๆย่อลงมา อันนี้ท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ จะเป็นอย่างที่แอดมินเล่าให้ท่านฟังหรือเปล่านะครับ มาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้นั่นคือ BDMS นะครับ BDMS เช้านี้ราคาไม่บวกไม่ลบนะครับ ราคาอยู่ที่ 18.80 บาทนะครับ 18.60 บาทนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็ติดลบไป 11% นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ติดลบไป 7% นะครับ แล้วก็ 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยังคงติดลบอยู่ 0% นะครับ PE อยู่ที่ 18.01 เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ 4.03 สตางค์นะครับ แล้วก็มี EPS บวกอยู่ 0.49 สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่ 0.35 สตางค์นะครับ เพราะนั้นราคาของกราฟเป็นจังหวะขาขึ้นเล็กน้อยนะครับ ราคาย่อลงมานะครับ sideway ออกด้านข้าง แล้วก็ ตอนนี้ก็รอจังหวะให้ราคายืนอยู่บนกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ ตอนนี้ราคา ของ Bollinger Band ก็ ยังคง sideway ด้านข้างนะครับ ส่วนตัวนี้ BDMS เราก็บอกว่า เขามีการถูกขายและทำกำไรไปโดยเจ้าของหุ้นราคาก็เลย sideway down ลงมา แต่ ถ้าเราดูจาก วัฏจักรของราคาคือเขาจะต้องวิ่งขึ้นนะครับต่อไปนี้นะครับ เพราะฉะนั้นราคาจากวิ่งสูงสุดขึ้นไปด้านบน ลงมาต่ำสุดแล้วก็จะค่อยๆกลับขึ้นไปด้านบนนั่นเอง เพราะฉะนั้นต่อไปก็เป็นแนวช้อนแล้วก็ทำกำไรนะครับ โดยวอลลุ่มออกนะครับช่วงนี้นะครับ คือยังไม่ทำกำไรในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ มีวอลลุ่มอยู่ที่ 31.24 million นะครับ ส่วน MACD ก็ sideway ด้านข้าง ส่วน RSI ก็ sideway ด้านข้าง อยู่ต่ำกว่าเส้น 50 นะครับ อยู่ที่ 24 28 จุดนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ราคายังคงไม่พุ่งขึ้นหรือทำกำไรนะครับ ก็รอต่อไปนะครับ แต่ว่านักลงทุนเข้ามาเก็งกำไรเพราะว่า ตัวนี้ถือว่าเป็นโรงพยาบาลที่ ทำกำไรนะครับ แล้วก็ น่าจะรอจังหวะให้ราคาลงมาต่ำกว่านี้นะครับ ยังไงซะ โรงพยาบาลก็ทำกำไรและมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเก็งกำไรกันต่อไปนะครับ ท่านซื้อได้ราคาต่ำที่สุดเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมีกำไรเท่านั้นในการช้อนซื้อนะครับ ฝากท่านนักทุนพิจารณาดูด้วยนะครับใน 5 ตัวที่นักทุน ที่มีลำดับของ Most Active Volume นะครับ เราไปดูนะครับว่าไปดูการสวิงแล้วกันนะครับ ที่เราจะดูว่า Top Swing นั้นตัวใดวิ่งขึ้นวิ่งลงและ จะทำกำไรในวันนี้นะครับ ไปดู มีหลายตัวเลยนะครับ มีปรับขึ้นปรับลงนะครับ แล้วก็ ดูว่าตัวไหนเป็นจังหวะที่ดีนะครับ ก็จะเป็นของวันนะครับ หุ้นวันนะครับ ในวันนี้เราแนะนำว่าหุ้นวันนะครับ มีโอกาสทำกำไรนะครับ ราคาอยู่ที่ 2.22 บาทนะครับ บวกขึ้นไป 0.424 สตางค์นะครับ หุ้นวันนะครับ วันนี้บวกขึ้นไป 13% นะครับ ก็น่าสนใจนะครับ ไปดูจังหวะกราฟของวันนะครับ ดีดกลับขึ้นมานะครับ นี้ดูเหมือนว่ากำลังจะพุ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ราคาก็ทำกำไรแล้วก็ไซด์เวย์เดินข้าง มีโอกาสทำกำไรต่อนะครับ เพราะว่า MACD ยังไม่ได้ชน Overbought MACD RSI ยังไม่ชน Overbought RSI อยู่ที่ 64 นะครับ นี่คือ จังหวะ แล้วแต่ท่านนักทุนที่มีประสบการณ์ ท่านถ้าท่านเห็นท่านก็ยังคงทำกำไรได้อีกเล็กน้อยนะครับ อันนี้เราก็แนะนำให้ท่านได้ลองพิจารณาดูนะครับในหุ้นที่ top swing ขึ้นวิ่งขึ้นวิ่งลง เราสามารถเข้าเก็งกำไรในวันนั้นๆนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับท่านนักทุนครับ นี่ก็เป็นจังหวะที่เรานำ หุ้นที่มีโอกาส ที่จะ เก็งกำไรในวันนี้นะครับ ส่วนท่านถ้าเกิดมองเห็นโอกาส และนำไปใช้วางกลยุทธ์ท่านก็จะสามารถ ทำกำไรได้ตัวท่านเอง เพราะนั้นฝากนักลงทุนเอาไว้ด้วย กดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกราบขอบคุณทุกท่านที่ยังคงสมัครสมาชิกเข้ามา 30 บาทต่อเดือนนะครับ ถูกมากนะครับ ตกวันละบาทนะครับ แล้วก็สัปดาห์ละ 10 กว่าบาทนะครับ แล้วท่านก็จะได้ หุ้นแนะนำก่อนที่จะตลาดจะเปิดใน วันอาทิตย์หรือวันเสาร์นะครับ พิจารณาดูสิ่งที่ท่านจะได้ อาจจะคุ้มหรือไม่คุ้ม แต่ว่าถ้าท่านลงทุนแค่ 30 บาท ท่านไปเล่นวันหนึ่งท่านก็ได้ตังค์เยอะกว่า 30 บาทอยู่แล้วนะครับฝากท่านพิจารณาดูด้วยนะครับ ไปพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
We did it. We really did it. I knew we could.
ให้เก่งเธอที่รู้เธอที่เก่ง Money Management คือกุญแจคันล็อกให้วินัยอย่าจิตใจลง Take profit ตามแผน Risk กับ reward ต้องคิดนักเทรดมือโปรต้องมีสติทำกำไรแบบยั่งยืน